ไปเลย <laughs> หมีกลัวเลย
มีที่รอยเยอะ
หูหูก็เกือบวิ่งนะ หนึ่งสองสามไป วิ่งอ้าว
แล้วทำไมไม่หมุนอ่ะ ไปแม่ง
ติดขอบไปดิ
อันเนี้ย อันเนี้ย
ไปเลยครับปิดปั้งที่หัวนั้นหลุดนะฮะเลยใช้ผะ ไป ใช้เทปพัน มาแล้ววิ่ว โอ้โห ลูกที่สองไปละ อ่ะ ไม่บิน <laughs> ทำทำไมไม่บินวะ อุตส่าห์ตั้งกล้องเพจมานะอ่ะยังอยู่จริงอยู่บนพื้นอยู่เลย อ๋อมันแตกเหรอ เขาห่อไม่ดีแน่ๆเลยอ่ะ ลูกสุดท้ายส่งฮอนคูไป แม่งรถมา ส่งฮอนคู ไปเลย ฟิว ไปแล้วครับ
ตอนนี้กูก็ท้อนะ
วิ่ง เรานี่จะบินไหม ต้องอย่างนี้ดิ พี่หมีครับ พี่หมี
มึงยอมหามึงเมื่อคืนเนี่ย
พี่หมีใช่ครับมาหาหนู หนูก็กอดคอลูกคอเหมือนกัน
เออ ดูหัวเรียบไหม ดูหัวเออเมื่อกี้จับหัวกู
อ่า
ว่าดูยกขา ยกขา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แม่จ๋าดูหัว
ไม่เป็นไรแล้ว